สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมงานสจนฤมลโคตรสาขา พามาที่ตลาด ริมหาดสะกอม ริมทะเลอ่าวไทย ระหว่างเส้นทาง อำเภอเทพามุ่งหน้าไปปัตตานีครับท่านผู้ชมครับ มาดูว่าในตลาดมีอะไรบ้างครับ
เป็นมะม่วงไหมคะ
มีสินค้า
ดูก่อนค่ะ
มากมายทุกประเภทนะครับ
ร้อยเลยจ้า
มะม่วงหิมพานต์ ปลาหมึกแห้งปลาหมึกหวาน นะครับ
ปลาหมึกเส้นจ้า อันนี้กรอบก็มีนะกะปิ
กะปิ สารพัดกะปิครับท่านผู้ชมครับ
น้องชิมเลย นี่ชิมได้นะเป็นมะม่วง
นี่ประเภทปลาครับ ปลาทูเค็มปลาแห้ง
ปลาต้มยำมาที่ปลาเลยมาหนุ่ม
ปลาอินทรีสวยๆนะครับ ราคาตามขนาด
ปลาปลาเมาค่ะ
มีร้อยห้าสิบ สองร้อย สามร้อยมีนะครับ
ลดได้อีก
ปลาทูหอม
ไม่เจอลังเกี๊ยว ไม่เจอลังเกี๊ยว
แม่ค้าใจดีบอกลดได้อีกนะครับ ท่านผู้ชมครับ
เหลือได้ไหม
สารพัดปลาหมึกปลาหวานปลา เค็มปลาแห้งปลาหมึกนะครับท่านผู้ชม ดูร้านต่อไปนะครับ ร้านนี้ของหวาน ของฝาก ขนมนมเนยทุกอย่างนะครับท่านผู้ชมครับ ขนมมีทุกประเภท ทุกประเภทขนมนะแม่ค้านะ แม่ค้าใจดี นี่มีปลาแห้ง น่าสนใจครับท่านผู้ชมครับ ราคาไม่แพงนะครับท่านผู้ชมครับ มีปลาเล็กปลานานาชนิดปลาหมึกปลากระเบนปลา สารพัดปลานะครับ
เออเออเอออ่ะ
ไข่เค็มสีสวยมากนะครับ ปลาแห้งสีสวยครับท่านผู้ชมครับ กะปิ มีอาหารสดด้วยนะครับ
จ้าปูสดๆจ้า
ปูสดๆจากทะเลนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นตลาดที่อยู่ริมทะเล ขาดไม่ได้ต้องคือมีอาหารทะเล ปลาย่างเรียบร้อยก็มีนะครับ
ย่างอ๋อ
ปลาหมึกย่าง
ย่างแล้วก็หอยลวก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 
มีหอยแมลงภู่ลวกพร้อมน้ำจิ้มด้วยครับ
น้ำจิ้มด้วย
แม่ค้าก็ใจดีครับ
ปูม้าเป็นเป็นอยู่
อาหารทะเลเป็นๆนะครับท่านผู้ชม
ปูเป็นเป็นอยู่ค่ะ
ปูเป็นๆนะครับ
สดสดดิ้นดิ้นอยู่ค่ะ
อืม มีปูม้า กุ้งใหญ่ๆ ปลาหมึกตัวใหญ่ๆ ปลาทู
ปลาหมึกโลสองร้อยห้าหมึกตัวใหญ่ใหญ่มาก
ปลาทู ปลากดทะเล
สิบบาท ปูเป็นปูเป็น
หอยแครง
ปูเป็นเป็นค่ะ ร้อยห้าสิบ
นี่ครับ
อันนี้โลสามร้อยเจ็ด
มีสารพัดปลานะครับที่นี่
โลร้อยโลร้อยแปดร้อยห้าร้อยห้า
เชิญแวะชมแล้วนะครับ ตลาดริมถนน ริมทะเล ที่หาดสะกอม อำเภอเทพา จังหวัดสงขลาครับ ระหว่างทางสงขลากับปัตตานีครับท่านผู้ชมครับ ปลาหมึก ตัวโตมากสวยงามมากสดมากครับ ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะนะครับ เขาเรียกตลาดอะไรนะที่นี่ ตลาดสะกอม ตลาดสะกอมนะ ครับตลาดสะกอมครับ อยู่ระหว่าง อำเภอเทพา มุ่งหน้าไปทาง ปัตตานีครับ กุ้งสดๆใสๆ ท่านผู้ชมครับ ครับ
หอยแครงโลร้อยห้าสิบบาท
หอยหอยแครงเป็นๆนะครับ โลร้อยห้าสิบ นี่ปลาอะไรครับ โอ้ นี่ปลากระพงแดงทะเล สดสดตาใสๆนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ตัวปลาอะไรครับเนี่ย ปลากระทงมั้งเนี่ยครับปลา เข็มยักษ์ปลาเข็มนะฮะหรือปลา กระทงนะครับปลากระทง ครับ อาหารทะเลสดๆนะครับปู สวยๆใสๆนะครับ
ขายเสร็จก็เหมาเลย
ครับผม
ไม่ขายเสร็จหอยห้าโลหมึกไข่ห้าโล
โอ้โห ครับครับโอ้โหนี่ ปลากระบอกใหญ่ที่สุดที่เคยเห็นมานะครับท่านผู้ชม ปลากระบอกยักษ์
ยักษ์บอกยักษ์
โอ้โหนี่ท่านผู้ชมครับ ใหญ่ที่สุดที่เคยผมผมเคยเห็นมานะครับ นี่ตัวใหญ่มากครับท่านผู้ชมครับ ปลากระบอก กระบอกยักษ์ อันนี้ครับ ตลาดนี้นะครับจะอยู่ริมถนน แล้วก็อยู่ริมทะเลด้วยครับท่านผู้ชมครับ ได้ยินทะเลไหมครับ นี่ครับ สิ้นสุดตลาดก็เป็นทะเลเลยนะครับท่านผู้ชมไปดูกันครับ ยืนยันได้ว่าอาหารทะเลทุกอย่างต้องสดจริงๆครับท่านผู้ชมครับ เพราะอยู่ติดทะเลครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ทีมงานสจนฤมลโคตรสาขาพามาที่ตลาด หาดสะกอมนะครับ ระหว่างเส้นทางสาย สี่สาม อำเภอเทพาจังหวัดสงขลามุ่งหน้าไปทางจังหวัดปัตตานีครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ สวัสดีครับ ฮะ บรรยากาศของตลาดสะกอมนะครับ